สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะคะ ที่ช่องพี่นัท ชาแนล คนนี้ FC ทำให้ค่อยเจแตก คุณคิดได้ไง คุณมาย่างหมูเวลานี้
แต่มันน่ากินใช่ไหมพี่ ทำไมอดใจไม่ได้
ใช่ มันหอม
หรอ
มันยั่ว ไหนกินยั่วๆ ให้ดูหน่อยสิเนี่ย ทำไม
มันจะหายแล้วเนี่ย
ฮะไอ้แซ่บบ่ แซ่บ โอ้ย แซ่บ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  เนี่ย FC เนี่ย ดูนะ ดู เอา ดูนะคะ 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 ทำไมว่านะคะ หนูอดใจไม่ไหวกับสิ่งนี้นะคะ เจแตกนะคะ ขออภัยนะคะ กับทางบ้านด้วยนะคะ ที่ปีนี้ไม่ได้กินเจเนาะ ยาย กินเจอยู่อ่ะ เจแตก หมดกันนะ FC ดัน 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 ดันนะคะ ดัน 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 นะ ดัน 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 ดันนะ ดัน แซ่บบ่คน ดัน ดัน ดัน
ดัน ไรพี่
นะ
ทันไรนะ
ดัน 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 แกล้ง แกล้ง ดัน ดัน เขาแกล้งพี่นกนะ
สวัสดีทุกคนนะครับผม เดี๋ยวเรามากินข้าว
บ่าวนกแกล้งแม่นะ ให้แม่สวัสดีสี่ครั้งหลุด FC เพิ่นพูดว่าอย่าแกล้งแม่นะบ่าวนก
แกล้งไปแล้วนะคะ
สวัสดีแล้วก็สวัสดีอีก สวัสดีอีก
โอ้ย เขาบ่สนใจเรียกผู้ใดเลย FC นะ ไม่ต้องบ่งบอกว่ามันอร่อยแค่ไหนเนาะ
พี่อร่อยไหม
ฮะ
เบี้ยหมักอร่อยไหม ถามจริง
นะ
ไม่โกหกนะ
สถานีมีหอยหน่อยนะ
พี่ชิมยัง
ยัง
พี่ชิมก่อน เอา
นะ ชิม
เอา ชิม ตอนนุ่มๆ ที่สุดพี่ชิมก่อนเอา
เอาตอนนุ่มๆ นะ
ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลย เพียวๆ เลย เป็นไง
ฟิน
อร่อยไหม
เนี่ย FC
เป็นไง
ฟิน
อร่อยไหม
อร่อย
มันไม่คาว มันไม่อะไร มันหอมใช่ไหม
ใช่ นะ กินแบบนางเอกให้ดูหน่อยดิ อ่ะ
ฮะ
กินแบบนางเอก
เอาอีกแล้วเหรอ
เบียร์ด้วย
ตอนนี้เขาจะว่าเป็นกระเทยนะเนี่ย
เอาโลดนะ แสดงตัวตนของตัวเองออกมานะ
แม่ ฮะแม่
แม่ก็มี
ได้ค่ะ
แม่จะลูกชายลูกสาวแม่
แสดงตัวตนของตัวเองออกมา
ลูกชายก็เอา ลูกสาวก็เอา
เป็นไง เป็นไงฮะหล่อน
ว่าอะไรแม่
อยากอายเนาะ
เอา 5 บาท 10 บาทก็เอา
อยากอาย
อยากอาย
มากินนั่งหามา มากินนั่งนะ
บอ ถ่ายคลิปอยู่
มาหา มา
อ่ะ ถ่ายคลิป อ่ะ
อ่ะ อ่ะ ปึ๊บ เอา
เอา มา
ยาวเลย
นะ ยาวโพด อ่ะ มา FC เอ้ย เรียวไปตี้ เห็นได้
อ่ะ ลุย
ไปกินให้ดู การกินอร่อย เจเจอแตกเอกอีกแล้วนะ ขอโทษนะคะ FC นี่
โอ้ แจ่วกะปิ แจ่วแมงดาไว้
แจ่วแมงดา
โอ้ คักขนาดเลย
จิ้มนี่
สุดยอดเลย แซ่บไหม อื้อหือ
นี่เจ
เนื้อ อื้อหือ แม่ แม่ เอากินมาแม่ พ่อมาครับ
อิ่มแล้ว
กิน อาหารเลย
อ้าว โอ้ ดันแล้วเนี่ย
มาดูหน้าบ่าวเบียร์เขาให้นี่สิ
นาน นี่มันจิ้มทำไมเนาะ มา
จิ้มแจ่ว
อื้อหือ
เป็นไหม
ตอนเข้ากันเนาะ เข้ากันอยู่
แล้วบรรยากาศข้างหลังเนาะ หันไปมองนู้น โอ้โห เป็นไง วิว ยอดนะ อ่ะ หันไปขอบคุณแม่เขาหน่อย อยู่ตรงเนี้ย สายัณนะ โอเคนะ
แม่ก็มีแต่หัวเราะนั่นแหละ
แม่ก็มีหัวเราะไปนะ เอฟซี ถ้าเราอยู่กับพวกเรานะ แก๊งอะไรนะ
แก๊งสามสลึงบ่เต็มบาตร
<laughs> อันนี้นะ อันนี้เขาคือใคร
เขาล้น ล้น
อันนี้เขาล้นบาตร อันนี้ล้นบาตร <laughs> อันนี้ล้นบาตรบ่ เอ้ย อันนี้ล้นบาตร
มา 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 มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
แซ่บ แซ่บ มาเด้อ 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 นะ เอฟซีเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำอะไรอีก เราว่าจะไม่เข้าเมืองแล้วนะ
วันนี้คือท่อน้ำ
ทำให้
เตรียมน้ำ
ทำให้ เร็ว กินข้าว ไปกินข้าว พ่อปาก
เปียจิ้มอ่ะ
ใช้ปานเขาก็ยากลูก
ยากลูกยากหลาน
ลูกไม่มีละลูก
โอ้ย ลูกเขายากลูกเลยสาวปานเนาะ
เพราะว่าเอาไปโรงเรียนไม่ได้
หน้าหันหน้ามางี้ดิ
เปรี้ยวปะ บ่เปรี้ยวมะนาวเลย
แซ่บ
กลัวแล้ว โทษที
มาดิ เฮ้ย
อ้าว คือเบียร์บดใส่มะนาวเลย
เบียร์ เบียร์อีกสลึงนึงเราอยู่ใสเนี่ย
หาอยู่
ไปอันนั้น
ไปไหน
ไปเอาของ
ไปเอาของ กลับมาไม่เหลือ
โอ้ เต็ม กินหมดไหมอ่ะ นี่ยังมันจะไม่หมดแล้วพี่
ดูนัดแม่ถามหน่อย
จ้ะ
นี่นอนตรงนั้นไหม
เนี่ยเหรอ แม่ ดูหน้ามันนะ อย่างเงี้ยนะ
นอนไหนนอนนี่
มันนอนข้างบนกับหนู มันกลัวผี ดูหน้าอย่างเงี้ย มันนอนไม่ว่าแม่ มันแกล้งหนู มันอัดคลิปหนูโกน โอ้โห มันไม่รักษาภาพพจน์หนูเลย
นอนนี่ นั้นนอนนั่น
บ่แม่น
มันไม่มีหรอกผีน่ะ
มีบ่เนี่ย เห็นไหมแม่เขาบอกว่าไม่มีหรอก
กลางวันไม่มี
ดันละ ดันช่องนี้แล้ว ดันช่องนี้แล้ว
ดัน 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 เอาดันอีกแล้ว ดันอีกแล้ว ดันอีกแล้ว โอ้ย
ดันทุกช่องเลย
เนี่ย ฟังแม่เขาบอกมันไม่มีหรอกผีอะ
ว่ามันขึ้น เบลลงมาคนเดียวเนี่ย มาเข้าห้องน้ำอะ
เออ แล้วไง
ตอนที่พี่โกนอะ
เออ
มันไม่กลัวเลย
เหรอ จริงอะ
เริ่มชิน เริ่มชินแล้ว
ชิน
บอกว่ากระโดดเลยลงมา โดดปังลงมาปังแล่น
ทำไมต้องกระโดดเฝ้าแล่น
เอ้า บ่ให้มันอยู่แบบข้างนอกโดนเด้ ฟ้าวอะ ปับปับปับเลย
ไปเลยบ่ ฟ้าแตกเลยบ่
กลัว
กลัว เออ นะ อ่ะ นี่
เอาไปหันไงฮะ
เอาทาน
เอาอย่างนี้
เอา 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 นะ มัวแต่คุยกับเขาเนาะ
เอาส่วนที่อร่อยเนาะ
เออ เอามัน เจแตกเขาเนี้ยไอ้คือ
ส่วนที่อร่อยอร่อยเนาะ ต้องเหลือทุกถุงแหละ
โอเค ไปไง ไปไง
ต้องแบบนี้ครับ เขียง
ครับเขียง
เนี่ย นี่
อ้าว ใช่ป่ะ หนูจะกินอย่างนี้ฟิน
ๆ มันมีกระดูกไหมแม่ กระดูกไหม
เออ กระดูก โอ้ย เนื้อฉ่ำๆ นะ
นี่ นี่
โอ้ย เมือไปปลูกก็ปลูกก่อน
ทรงมีเดียมเนาะนี่เนาะ
เข้าไปที่ลูกเขา
นี่ นิ่มๆ พี่ นิ่มๆ
อันนี้
อื้อหือ นิ่มมาก
นิ่มปะ
นิ่ม
อ่ะ ไอ้ ชิมให้ดูหน่อย เอาดึง ฮึด จำฮึด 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 เออ ชิมให้ดูหน่อย นะ ทำหน้าฟินดิ หน้าฟินนะ ฟินเนาะ นะ กับข้าวเช้านี้ของเรานะคะ เอฟซี มีแค่นี้เราก็อยู่ได้นะ
นี่ดูหน่อย
เนาะ
อร่อยไหม
ฟิน
ฟินเลย อื้อหือ
แค่นี้เราก็อยู่กันได้นะ เอฟซี เนาะ
พี่เพชรอร่อยไหมครับ
อร่อยเลยครับ
อร่อยนะ
แค่นี้เราก็อยู่กันได้แล้ว
อีนาก็ยังว่ามันโต โอ้ กูก็ยังสิไปต่อจากทางไป
อื้อหือ จิ้มกับแจ่วตัวนี้นะครับ
ขอบคุณนะครับ สำหรับคลิปนี้นะคะ เอฟซี ทุกท่านนะครับ ขอบคุณนะครับ นะ ที่ติดตาม ฝากคลิปพี่นัทด้วยนะครับ ดันดันนะครับ ดันดัน ดันดันนะครับ ดันดัน ดันดัน ดันดันดันนะครับ ดันดัน ดันพี่นกด้วยนะคะ ชื่อช่องพี่ ชื่อช่องอะไร
ดัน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 
ดัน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 นะคะ เอฟซี ดันดันนะคะ นะ ฝากช่องพี่นกกกอกนะ พี่นัท ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ เอฟซี ทุกคนนะคะ สวัสดีครับ